ห้าเงื่อนไขเก็บเงิน หนึ่งล้านใน หนึ่ง ปีที่ออสเตรเลียถ้าคุณทำได้ หนึ่ง ทำงาน ห้าสิบ ชั่วโมงขึ้นไปต่อ หนึ่ง อาทิตย์ นั่นแปลว่าคุณต้องมี สอง งาน หรือทำงานที่ได้ โอ ที สม่ำเสมอ สอง ทำงานอย่างต่อเนื่อง ทำงานที่เดิมนานๆ หรือเปลี่ยนงานก็ต้องมีงานใหม่มารองรับ และยังได้ชั่วโมงเยอะอยู่เหมือนเดิม สาม ไปอยู่ต่างจังหวัดไม่อยู่ในเมืองใหญ่ เช่น ซิดนีย์หรือเมลเบิร์น ในส่วนนี้จะช่วยลดค่าห้องที่ถูกลง บางคนจ่ายแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ออสเตรเลียนต่อ week สี่ ทำกับข้าวกินเอง ข้าวหนึ่งจานราคา ยี่สิบห้า ออสเตรเลียน แต่ถ้าเราทำกินเองจะทำได้หลายมื้อในงบนี้ ห้า เที่ยวหรือช้อปปิ้งนานๆที ค่าใช้จ่ายรวมในแต่ละเดือนไม่ควรเกิน หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ออสเตรเลียนดอลลาร์ ไหนมีใครทำได้บ้างมาแชร์กัน มีคนมา confirm นะคะว่าทำได้จริง แต่ว่าส่วนใหญ่ทำงานนอกเมืองกันทั้งนั้นเลย แล้วนี่ก็เป็น list ห้า ข้อที่เรารวบรวมมาให้ทุกคนนะคะ ถ้าคุณทำได้คุณก็จะสามารถเก็บเงินล้านได้จริง ถือว่าไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายเลยทีเดียวนะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะทุกคน